จ้าสำหรับเพื่อนคนใดที่กำลังรับชมในช่องแซ่บสะออนอยู่ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ subscribe มุกดาเด้อจ้าเด้อและก็สำหรับช่องทาง Facebook กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้มุกดาเด้อจ้า มันจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้มุกดาได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณจ้า <laughs> เด้อจ้า อืม อืม มันเป็นอาหารโบราณชนิดหนึ่งเด้อจ้ะ แซ่บสะออนChannel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่รักของมุกดา มื้อนี้ มุกดามีเมนูที่ยากที่สุดในโลก เพราะว่าหยัง อุปกรณ์เครื่องปรุงหลายอย่างมากเลยจ้ะ ยำแหนมสดจ้ะยำแหนมสดนี่เป็นอาหารโบราณที่ส่วนมากคนรุ่นใหม่อาจจะลืมไปแล้ว แต่ว่าคนรุ่นเก่าจังมุกดานี่ บ่มีลืมจ้ะยังจดจำได้ในสมัยเด็กๆจ้ะยำแหนมสดจ้ะมื้อนี้ พริกทอด แหนม อ่าแล้วก็ ผักอีเลิศหรือว่า ใบชะพู คนไทยเขาเอิ้นเนาะใบชะพู บักแตงสะระแหน่ แล้วก็อีหยังอีกล่ะ ผักซี่เสียงไว้นี่ จ้ะบ่เน้นผักจ้ะเน้นกับอย่างเดียว สไตล์มุกดาคือกับจ้ะกินผักหลายเดียวกับบ่หมดจ้ะ <laughs> ก็เลยต้องเน้นกับจ้ะ <laughs> บ่เน้นผักสไตล์มุกดาเด้อจ้ะเด้อ จ้าพริกทอดนี่ก็บายแม่มุกดาจ้ะ ซิมให้เบิ่ง สุดยอดจ้ะพริกทอด แล้วจ้ะโอ้มีนี่อยู่นี่ ผักชีฝรั่ง ใบผักหอมเปรย์ เอาออกมาไว้เลย ว่าสิบ่เน้นผักอะ ขนออกมาอีกแล้วล่ะจักสิหมดบ่หมดดอกผักก็ได้พี่น้อง จ้าบ่เว้าหลาย ลงมือกันเลยจ้ะ ขอเรียกน้ำย่อยเด้อจ้ะ อืม แอลกอฮอล์บ่หลายจ้ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ เบิ่งเด้อนี่ เชฟกระทะเหล็กเชฟมุกดา อืม อืม พริกทอดจ้ะ โอ้ยเศร้ากรอบ ทอดมาเศร้านี่ รสชาติเนี่ย ต้นตำรับนี่เปรี้ยวเค็มนำจ้ะ เพิ่นจะบ่มักหวานนะเพิ่นนี่ อืม ค่อยๆกินผัก สาวใส่สาวใส่หลายแล้ว กินกับบ่ได้ อืม อืม พี่น้อง ระเบิดลงจ้ะ เรียนหนีท่านมาเนาะมาที่ อืม มันต้องห่อกับใบชะพูเนาะจ้ะเนาะ หรือว่า ใบอีเลิศบ้านเฮา นี่จ้า พริกทอด อันนี้เผ็ด พริกตัวนี้เผ็ด <laughs> พริกตัวนี้บ่เผ็ด <laughs> เด้อจ้า อืม เพราะฉะนั้น ห้ามจับห้ามอะไรอย่างวะ อย่าสับสน <laughs> อย่าสับสนนะจ๊ะ ผักหอมเปรย์ สองปอนด์เก้าเก้า ร้อยยี่สิบบาท ง่ายมากเลยจ้ะ บุย เอาหยังกับ คนกาฬสินธุ์เนาะ อืม ร้อยยี่สิบบาทคุณภาพ คุณภาพขับจ้ะขับ อืม ระเบิดลง อืม ระเบิดนิวเคลียร์ พี่น้องเอ้ยยำแหนมเนี่ย มันเป็นอาหารโบราณชนิดหนึ่งเลยจ้ะ คนรุ่นใหม่อาจสิบ่รู้จัก แต่ว่า ถ้าเฮาเฮ็ดสู่กินนี่แซ่บหลาย แม่นบ่จ้ะ มุกดาจำได้เนาะ สมัยมุกดายังเด็กน้อยอยู่ ตากับยายมุกดารับราชการเนาะจ้ะยายตาก็เป็นนายช่างอยู่กรมชลประทานเขื่อนลำปาวแม่จ้ะ มันก็มี หลายพ่อพันแม่เนาะหลายจังหวัดเนาะมาอยู่ร่วมกัน หลายจังหวัดมาอยู่ร่วมกัน เพิ่นก็มาค้ามาขาย เพิ่นขายหยังแน่ล่ะ มีคนภาคกลางมากขายยำแหนมขายขนมถ้วย ขายเมี่ยงคำมึงสิ ก็เลยได้รู้จักเมี่ยงคำ ได้รู้จัก เมี่ยงคำ ได้รู้จักยำแหนม เพราะว่าอาหารแบบนี้มันเป็นอาหารของคนภาคกลางเนาะจ้ะเนาะ ซื้อแหนมมาเมื่อวาน ไปช้อปปิ้งมาไหมจ้ะ อืม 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 เหลือแต่คลิปที่แล้วจ้ะ อืม ขอบอกแล้วจ้าว่าตอนนี้ คือว่าเผ็ด บ่เผ็ดดอกจ้ะเออมันเผ็ดอันนี้ สุดยอดเลยพริกอันนี้ อืม ระเบิดลง มันเป็นกับแกล้มเนาะจ้ะมันก็ต้องมี มีแนวเพิ่มรสชาติกับแกล้มมันบ่จ้ะ อืม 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 ถ้วยเลยสิแตก บอกเจ้าของว่า มุกดามื้อนี้อย่ากินผักหลาย เดี๋ยวตัวสิกินกับบ่หมด แต่รู้สึก enjoy กับผักจ้ะ มีแต่ผักเจ้าของมักเนาะ อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากจะบอกว่าน้ำตาหัวหน่วยตอนนี้ มันเผ็ดขึ้นไปขึ้นในสมองเลยจ้ะพริกพริกพริกรุ่นนี้แพ้เผ็ดเผ็ด อืม ผักอีเลิศซื้อมาเนี่ย ร้อยกรัม ราคาซ้ำกัน สองปอนด์เก้าเก้า ห่อละร้อยยี่สิบบาท แพงอยู่จ้ะ แพงอยู่ผักย่างอ่างหญ้าบ้านเฮา แนวปลูกเองบ่ได้เนาะจ้ะ แฮงบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ช้อปปิ้งช้อปปิ้งเนี่ย ช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยตอนนี้มุกดา เพราะว่าหยังฮู้จักบ่จ้ะ เฮามีเวลา แต่กี้เฮาบ่มีเวลาเฮาทำงานเนาะ พอโควิดก็ ตกงาน เขาจ้างออก เขาปิดกิจการ ตอนนี้มุกดาก็เลย ตกงานอยู่บ้าน ขายของ ขายของออนไลน์ แต่ว่าบ่แม่นออนไลน์แบบบ้านเฮาเด้อจ้ะ มันมีเว็บไซต์ให้เราลงขายของ เราก็ลงขาย เราก็ยังคล้ายๆว่า ยังหารายได้ได้อยู่ แบบว่าบ่จนตอกไหมจ๊ะ เฮ็ดไปซั่นแหล้ว สิโบกมือลาบ่เนี่ย แบตสิหมด ดับคือดับเนาะจ้ะ ลืมชาร์จแบต อืม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่รับชม สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า